ทุกคนนี่ หวานสุดปากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนมาเก็บราสเบอร์รี่นะคะ ที่เขาค้อนะคะ เดี๋ยวไปดูบัตรเข้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บรรยากาศ ทางเข้าร้าน ต้นไอ้นี่ เสาวรส เรามาชมร้าน ค่าเข้าเท่าไหร่คะ
ค่าเข้าท่านละ150 บาท ตอนนี้จะมีเป็นราสเบอร์รี่สีแดงให้เก็บนะคะ
150
ก็คือค่าเข้าไป150 บาททานได้ในสวนไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเก็บออกมาก็คิดเป็นขีดขีดละ80 บาทค่ะ
ถ้าอย่างกล่องนี้เท่าไหร่
อย่างหนึ่งกล่อง
ค่ะ
เดี๋ยว
สมมุติถ้าเราเก็บออกมา
140 บาท
อ๋อโอเค
ประมาณนี้140 150ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวเก็บออกไปนั่งกินที่เต็นท์ด้วย ได้ค่ะ เดี๋ยวเราสแกนดีกว่าท่านละ150 บาท
ท่านละ150 บาทค่ะ
ปกติเขาจะมีอยู่ข้างบนไม่มีแล้วใช่ไหมทุกวันนี้จะมีด้านล่างแล้วใช่ไหมคะสวน
ด้านบนก็จะเปิดเป็นปลายปีค่ะจะมีแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเปิดด้านบน เป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลยใช่ค่ะ ราสเบอร์รี่จะอยู่ ด้านนี้นะคะ
แบล็คเบอร์รี่ก็มี
ส่วนด้านหลังจะเป็นเสาวรสเดินถ่ายรูปได้นะคะกำลังดกเลย
อ๋อ นี่ราสเบอร์รี่นี่แบล็คเบอร์รี่แต่แบล็คเบอร์รี่ไม่ค่อยมีลูกเหรอคะ
แบล็คเบอร์รี่จะมีช่วงปลายปี
อ๋อแบล็คเบอร์รี่
ก็คือทำผลให้ขึ้นแบบปลาย
แบล็คเบอร์รี่จะมีช่วงปลายปีนะคะราสเบอร์รี่ก่อนดีกว่า
ใช่ เดินเก็บได้ตามสบายเลย
ทุกคน
วิธีเก็บก็คือใช้มือเด็ดเลย
ค่ะ อ่ะ
ใช้มือเด็ดอย่างนี้เลย เขาก็จะออกใช่ค่ะ
หลุดง่ายๆเลยอุ้ยทุกคน
นี่ เขาก็จะเด็ดออกมาเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ยเป็นรูๆอย่างนี้เนาะขอดูหน่อย
นี่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะทุกคนนี่ อ๋อเก็บไปกินด้วย
ได้ตามสบายเลยนะคะทานได้เลยไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ด้านหลังจะเป็นซุ้มเสาวรสเดินไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ
มันทะลุโอเค ได้ค่ะ ทุกคนมา เรามาเก็บราสเบอร์รี่กัน โอ้โหสดๆจากต้นเลยนะคะนี่ หวาน หอม มีความหอม มีความหอมนะคะทุกคน เก็บได้เลยไม่มียา เข้ามาในสวน ไม่จำกัด ลูกมันจะเล็กกว่าไอ้แบล็คเบอร์รี่นะคะทุกคนเนี่ย ดกโน้ม นางน้อยบ้านสวนเก็บไปด้วยกินไปด้วยค่ะ มันก็ ถ้า ให้เปรียบเทียบนะคะกับแบล็คเบอร์รี่เนาะ แบล็คเบอร์รี่จะ มีความ หวานอร่อย อันนี้ก็จะแบบ สำหรับนางน้อยบ้านสวนนะคะ จะจืดๆนะคะทุกคน ราสเบอร์รี่ลูกมันเล็ก เข้ามาต้องกิน ค่าเข้า 150 บาท ไม่จำกัดเวลา มีท้องเท่าไหร่กินได้เต็มที่ แต่ชั่งออก เมื่อกี้เท่าไหร่อะ ขีดละ 90อ่ะ แต่ก็ได้เยอะนะคะ เห็น นี่ค่ะทุกคน หว่านใส่ปากเลยดีกว่า แซ่บ ทุกคน นี่ หว่านใส่ปากเลยค่ะ ต้นจะเตี้ยกว่านี่นะคะ ต่ำๆ <laughs> ลูกนี้น่ารัก กินไปโลด เดินเล่นๆ หอม มันก็หอม หอม แต่ความหวานนี่ไม่หวานเท่าไหร่นะคะ เป็นจะออกรสชาติจืดๆนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้คือความ เก็บกินใส่ท้องแล้วเก็บกลับบ้านด้วย สวนจะประมาณนี้นะคะเพื่อน สวนถัดไปก็เป็นเสาวรส เสาวรสหวาน มันไม่เปรี้ยวอะค่ะ ดูดิ สวยมากทุกคน ฉ่ำ ต้นนี้เยอะ ลูกนี้ก่อน พวกนี้ฉ่ำๆ พวกนี้ สวย พวกนี้สวยมาก ทุกคน พวกนี้ งาม งามมากค่ะ ทุกคนดู ดกมาก ดกมากๆเลย ต้นนี้ฉ่ำๆเลย โอ้โห ต้นนี้ ต้นนี้ต้นเดียว ทุกคน โอ้โห ต้นนี้ต้นเดียว ต้นนี้ต้นเดียว ดกมาก จะรออะไรล่ะคะ เก็บโลดแล้วเนาะ เก็บโลดแล้วเนาะ คำนี้ ขอจ้วงหน่อยนะคะทุกคน ปื๊ด พี่น้องเอ้ย ปื๊ด โอ้ เต็มมือละ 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 จะขอโซยคำนี้ อื้อหือ คำนี้ที่ข้าพเจ้าจะรวบ อื้อหือ สวนสับปะรดหวาน นี่สวนแบบสูงละ ทุกคน อื้อหือ พวงนี้ พอแล้วค่ะทุกคน อิ่มละ อิ่มแล้วจ้า บ๊ายบายนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ทั้งกินทั้งเก็บ เก็บด้วย นี่น่าจะ100 บาทมั้ง กินคนละ150ท่านละ150จบที่พวงนี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ นางน้อยบ้านสวนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ